สวัสดีจ้าคลิปนี้กี้มาอัปเดตหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในอ่าวเบงกอลหรือหย่อม 90B อาจจะพัฒนากลายเป็นพายุได้นะคะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามให้ด้วยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะมาอัปเดตกันเลยหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในอ่าวเบงกอล หย่อมนี้นะคะเป็นหย่อมที่จะเคลื่อนมาทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือเข้าใกล้ประเทศไทยทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะพร้อมกับจะค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นอาจจะพัฒนากลายเป็นพายุได้ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหลายๆท่านบอกว่าอ้าวแอดอันนี้มันไม่เข้าไทยจะมาพูดทำไมมันส่งผลกระทบอย่างไรเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังก่อนอื่นหย่อมนี้นะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณมหาสมุทรอินเดียโดยมีเส้นทางเคลื่อนที่เข้ามาประเทศเมียนมาแถวแถวบริเวณย่างกุ้งนะคะ และต่อมาจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยทำให้ประเทศไทยฝนตกหนักทั่วประเทศเลยตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 เมษายน 2564 ค่ะอันนี้เป็นเวลาคร่าวๆนะเดี๋ยวใกล้วันกี้มาอัปเดตอีกทีว่าพัฒนากลายเป็นพายุหรือไม่เคลื่อนที่ไปถึงไหนซึ่งเน้นเลยว่าประเทศไทยของเราให้ระวังเรื่องฝนตกหนัก ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะและเมื่อพายุเข้าใกล้ภาคอื่นๆโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกจะมีฝนมากขึ้นตามลำดับต้องขอบอกว่าอันนี้เป็นการพยากรณ์ของข้อมูล GFS และ ECMWS มาพยากรณ์มาเล่าให้ฟังจะได้เตรียมตัวรับมือเกิดรุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งถ้าเกิดพัฒนากลายเป็นพายุและเคลื่อนเข้าตามเส้นทางที่พูดไปเมื่อกี้นี้จะเกิดฝนตกหนักในช่วงวันที่2ถึง7เมษายน64ทั่วทุกภาคเน้นทางด้านตะวันตกซึ่งขณะนี้พายุก่อตัวแล้วและตามโมเดลเพราะฉะนั้นวันฝนตกจริงๆตามโมเดลหรือไม่จะมาอัปเดตให้ฟังเมื่อใกล้ถึงวันสำหรับคลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย